พิจารณา ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง อย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาโดยละเอียด ไม่ใช่เพียงอ่าน เพราะอ่านแล้วก็เข้าใจผิดได้ อย่างเรื่องของผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ที่มีอยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการมีสติ ไม่ลืมว่ากายเป็นแค่ที่รวมของธาตุสี่ ได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ซึ่งมาประชุมรวมกันเป็นร่างกาย ไม่มองกายด้วยความเป็นคน สัตว์ เรา เขา แต่มองแยกเป็นรูปธรรม รูปธรรมหนึ่ง อาศัยเหตุปัจจัยมากมายเกิดขึ้น เป็นวงจรปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาท เป็นชื่อพระธรรมหัวข้อหนึ่งในศาสนาพุทธ เรียกอีกอย่างว่า อิทัปปัจจยตา หรือปัจจยาการ เป็นหลักธรรมที่อธิบายถึงการเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลาย เพราะอาศัยกัน การที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกัน จึงเกิดมีขึ้น เช่นทุกข์เกิดขึ้น เพราะมีปัจจัย 12 เรื่องเกิดขึ้น สืบสืบเนื่องกันมาตามลำดับดังนี้คือ เพราะอวิชชาคือไม่รู้ในทุกข์เป็นปัจจัย สังขารคือการปรุงแต่งทั้งหลายจึงมี เพราะสังขารคือการปรุงแต่งเป็นปัจจัย วิญญาณคือความรู้แจ้งอารมณ์จึงมี เพราะวิญญาณคือความรู้แจ้งอารมณ์เป็นปัจจัย นามรูปคือขันธ์ห้าจึงมี เพราะนามรูปคือขันธ์ห้าเป็นปัจจัย สลายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงมี เพราะสลายตนะคือหูจมูกลิ้นกายใจเป็นปัจจัย ผัสสะคือการสัมผัสจึงมี เพราะผัสสะคือการสัมผัสเป็นปัจจัย เวทนาคือความรู้สึกจึงมี เพราะเวทนาคือความรู้สึกเป็นปัจจัย ตัณหาคือความต้องการจึงมี เพราะตัณหาคือความต้องการเป็นปัจจัย อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นจึงมี เพราะอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นเป็นปัจจัย ภพคือโลกอันเป็นที่อยู่ของสัตว์จึงมี เพราะภพคือโลกอันเป็นที่อยู่ของสัตว์เป็นปัจจัย ชาติคือการเกิดจึงมี เพราะชาติคือการเกิดเป็นปัจจัย ชรามรณะคือความเสื่อมและดับไปเป็นธรรมดาจึงมี ก็จะเห็นความเกิดดับ และเห็นว่ากายล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ธรรมะทั้งหมดจะไม่พ้นจากการที่ปัญญารู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้นได้ ก็น่าสงสัยว่าทำไมถึงมีผมขนเล็บฟันหนัง ในมหาสติปัฏฐานด้วย มหาสติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสูตรเป็นพระสูตรที่รวมวิธีการปฏิบัติวิปัสสนาด้วยการเจริญสติ ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ คือการมีสติอันเป็นไปในกาย เวทนาจิตและธรรม จนเห็นรูปนามตามความเป็นจริงว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันเป็นทางสายเอก ในอันที่จะนำพาผู้ปฏิบัติไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ก่อนการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีผู้แสวงหาทางที่จะหมดจดจากกิเลส ซึ่งไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น แม้แต่อุทกดาบส อาลาลดาบสผู้ที่สามารถบรรลุถึงอรูปฌานขั้นที่3และขั้นที่4ซึ่งเป็นอรูปฌานขั้นสูงสุด ก็ยังไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะ แต่สามารถถึงอรูปฌานขั้นสูงสุดก่อนการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แสดงว่า ผมขนเล็บฟันหนัง ซึ่งเป็นทางให้จิตสงบ เพราะระลึกถึงความเป็นปฏิกูลของผมบ้าง ของขนบ้างของเล็บบ้าง ของฟันบ้างและก็ของหนังบ้าง เป็นสิ่งเล็กน้อยเหลือเกิน เมื่อเทียบกับความมั่นคงของจิต ที่สงบถึงขั้นอัปปนาสมาธิที่ไม่มีรูปเป็นอารมณ์มีแต่นามธรรมเป็นอารมณ์ ถึงขั้นนั้นก็ยังไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้น ผมขนเล็บฟันหนัง ก็คือผู้ที่พิจารณากายแล้วเห็นส่วนของกาย โดยความเป็นปฏิกูล คือเราเคยเห็นว่าผมว่าสวย ท่านเหล่านั้นก็มาคิดใหม่ ลักษณะกลมๆยาวๆตั้งอยู่บนหนังศีรษะที่มีสิ่งปฏิกูล เพราะฉะนั้น สมถภาวนาและวิปัสสนา ภาวนาต่างกัน สมถภาวนามีก่อนการตรัสรู้ เมื่อมีผู้มีปัญญาสามารถเข้าใจว่า แม้ในชีวิตประจำวันอย่างผม ทุกคนก็มีแต่ติดข้องในผม ทางที่จะไม่ติดข้องก็คือระลึกจนเห็นความเป็นปฏิกูล แต่ก็เพียงสงบระงับ ถ้าถึงอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิก็เป็นฌานจิต แต่ก็ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะใดๆทั้งสิ้น ระดับของสมาธิในพุทธศาสนามี3ระดับ 1. ขานิกะสมาธิ คือสมาธิค่อยๆเล็กๆน้อยๆที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน เช่นใช้อ่านหนังสือหรือขับรถ 2. อุปจารสมาธิ สมาธิที่แน่วแน่มากกว่าขณิกะสมาธิ แต่แน่วแน่น้อยกว่าอัปปนาสมาธิ 3. อัปปนาสมาธิ สมาธิที่ไม่หวั่นไหว หมายถึงสมาธิระดับฌาน สมาบัติ ปฐมฌานขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถ้าผู้นั้นเคยระลึกถึง ผมในลักษณะนั้นและได้ฟังพระธรรมขณะหนึ่งขณะใด ที่สัมมาสติเกิด แม้ขณะที่กำลังระลึกถึงความเป็นปฏิกูล ขณะนั้นก็รู้ในความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้จำกัด ไม่ได้เว้นเลย แต่หัวใจของการอบรมเจริญปัญญาก็คือว่า สามารถรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร เป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม ทางเดียวที่จะละการยึดถือว่าเป็นตัวตน ต่อเมื่อมีปัญญารู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร ถ้าไม่รู้ก็ยังเป็นผมของเราอยู่นั่นเอง ทุกอย่างก็ต้องเป็นของเรา แต่พอรู้ลักษณะที่เป็นนาม ลักษณะที่เป็นสภาพรู้ ธาตุรู้เกิดขึ้นก็ดับไป จะเป็นเราได้อย่างไร เสียงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มั่นคงเลย จะเป็นเราได้อย่างไร ทุกอย่างที่เกิดดับก็ไม่เป็นเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำสติปัฏฐาน ต้องรู้ว่าถ้าขณะนั้นไม่ว่าจะมีผมขนเล็บฟันหนัง มีลมหายใจ มีอิริยาบถหนึ่งอิริยาบถใดที่ทรงอยู่ตั้งอยู่ แล้วก็รูปในอิริยาบถนั้นปรากฏ ก็ต้องเพื่อรู้ลักษณะจริงๆของนามธรรมและรูปธรรม ถ้ามิฉะนั้นไม่ใช่สติปัฏฐาน ถ้าไม่รู้ลักษณะที่เป็นปรมัตถธรรม คือสภาพธรรมตามความเป็นจริง ที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม ขณะนั้นไม่ใช่สติปัฏฐาน เราเรียนเรื่องปรมัตถธรรมก็เพื่อให้แยกความที่ไม่เคยรู้ และยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราโดยบัญญัติโดยสมมุติโดยความจำ แต่ให้รู้จริงๆว่าขณะใดที่จำว่าเป็นเรา ขณะนั้นไม่ใช่ปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นการจะรู้ความจริงที่จะเป็นสัจจะต้องเป็นความจริงที่เป็นปรมัตถธรรมเท่านั้น สามารถแยกปรมัตถธรรมและบัญญัติออกจากกันได้ จึงจะรู้ว่าสิ่งใดมีจริง สิ่งที่มีจริงเท่านั้นที่เกิดดับ ส่วนสิ่งที่เรียกสมมุติคิด ขณะนั้นเป็นเพียงเรื่องราว ไม่มีสภาพธรรมะจริงๆ ก็จะทำให้ประจักษ์การเกิดดับ ซึ่งเป็นทุกข์อริยสัจไม่ได้